พบกันเป็นประจำกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาเปิดกล่องรับเหรียญนักสะสมท่านหนึ่งท่านผู้ชมมาส่งเหรียญมา ถึงช่องของป.ปลาเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปเนาะ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสมเปิดกล่องให้ดูกันเรามาดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรหมุนเวียนหายากที่ระลึก หรือว่าเหรียญโบราณเนาะหรือว่ามาครบเซตเลย <laughs> ท่านผู้ชมฮะ ก่อนเริ่มรายการป.ปลาฝากฮะฝากไม่ใช่ว่าฝากให้จ่ายค่าเหรียญแทนป.ปลานะเอาออกก่อนเนาะ ป.ปลาฝากนิดนึงท่านผู้ชมมาก่อนเข้ารายการ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องของป.ปลาด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยฮะสำหรับFC ผู้น่ารักป.ปลาวางไว้ก่อนตรงนี้เป็นใบรายการเขาเนาะเราใส่ไว้ตรงนี้ก่อนใบรายการใบสมุดหมายเลขบัญชีธนาคารหมายเลขบัญชีธนาคารโอเคอันนี้คือรายการเหรียญท่านผู้ชมฮะที่ FC ส่งมาหลายคนหลายท่านท่านผู้ชมฮะป.ปลาฝากบอกนิดนึงครับอันนี้ป.ปลาก็FC ที่ ยังไงดีฮะเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าเนาะป.ปลาเกรงว่าเหรียญจะทำรายการเหรียญไม่ทันนะรายการเหรียญไม่ทันป.ปลาฝากบอกคลิปหน้าดีกว่าสำหรับ นักสะสมที่เข้าไป อยู่ในอีกช่องทางหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งท่านผู้ชมฮะ ที่ป.ปลาเพิ่งจะทราบ <laughs> เพิ่งจะทำรายการลงไปตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยคุยกันท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาจะหาเวลาว่างๆมาคุยดีกว่าเนาะสักคลิปวิดีโอหนึ่งเดี๋ยวป.ปลาเทเหรียญให้ดูเลยท่านผู้ชมฮะเราเทเหรียญให้ดูเลยเทเหรียญให้ดูกันก่อนว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างคลิปนี้เรามาดูเหรียญที่นักสะสมส่งมาฝากท่านผู้ชมฮะ ก็เป็น เหรียญเหล่านี้ก็ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังพอท่านผู้ชมถ้าสภาพที่สวยก็ยังพอซื้อขายกันได้เนาะถ้าสภาพ เก่ามากๆชำรุดทรุดโทรมากๆก็ เดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งกลับเองนะแจ้งกลับเองว่าเหรียญเนี่ยมีชำรุดกี่เหรียญกี่เหรียญอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะนี่เป็นเหรียญ 25 สตางค์ที่เป็นเหรียญติดมาท่านผู้ชมฮะเคยสร้างปัญหาให้กับป.ปลาต้องนิ่งเลยท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวป.ปลา ช่วยกันไปนะท่านผู้ชมเนาะช่วยกันไปมีอะไรกันบ้างตรงนี้ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวค่อยดูทีละรายการเนาะเปิดให้หมดกันเลยเปิดให้หมดเลยแล้วดูทีเดียวเพราะว่าถ้าป.ปลาพูดไป ทีละรายการเนี่ยบางที ท่านจะหลงท่านจะหลงท่านจะหลง นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาท่านผู้ชมฮะหลายคนที่ถามมาบอกว่าป.ปลาซื้อจริงไหมอะไรบ้างท่านผู้ชมมาซื้อจริงนะขอให้เหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อไปนะที่ทางช่องเขาตั้งกำหนดว่าต้องรับซื้อเหรียญแบบนั้นแบบนี้นะเพราะเป็นเหรียญที่นักสะสม ต่างจังหวัดนะเขามาไงท่านผู้ชมฮะเขานิยมเล่นหาเขาเข้ามาซื้อต่อจากทางช่องทั่วไปรวมถึงช่องของป.ปลานะฉะนั้นบางเหรียญก็ขายไม่ได้นะบางเหรียญก็ขายไม่ได้ ก็ต้องติดตามช่อง YouTube ด้วยบอกกันสม่ำเสมอเลยเนาะติดตามช่อง YouTube ด้วยดูคลิปวิดีโออะไรประมาณนั้นโอเคท่านผู้ชมก็หลายรายการเนาะหลายรายการในตรงนี้ เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเราให้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้เป็นครุฑป.ปลาวางไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเหรียญเดี๋ยวป.ปลาไม่เปิดอันนี้เป็นเหรียญ3รอบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ อะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาเปิดดูซิเขาคือเหรียญอะไรเดี๋ยวก็วางไว้เปิดแล้ววางไว้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันเนาะ นี่อะไรกันเอ่ย <laughs> ป.ปลาวางไว้ก่อนแล้วกันนะป.ปลาไม่มั่นใจว่าถุงไหนไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวแอดมินก็เคลียร์อ๋อนี่เป็นเหรียญกาญจนาทองแดงท่านผู้ชมฮะอีก 2-3 รายการอดใจรอท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาก็จะบรรยายไว้อย่างนี้รับซื้อนะอย่างนั้นอย่างนี้ท่านผู้ชมอ๋อนี่เป็นสตางค์รู สตางค์รู ปึ๊บปึ๊บเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาเปิดดูนี่เป็นสตางค์โบราณถ้าสตางค์รูท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญของรัชกาลที่8นะก็ถ้าเป็นเนื้อเงินสีขาวนะท่านผู้ชมฮะเขาก็จะราคาสูงกว่าเหรียญนี้นะอันนี้ก็ที่จริงก็น่าจะราคาสูงแต่ว่าก็ยังขยับไปไม่ได้ตรงนี้ก็เป็นสตางค์รูท่านผู้ชมฮะเป็นสตางค์รูเช่นเดียวกันเจ้าของเหรียญเขาแยกมาเนาะเขาแยกมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะฮะใครที่มีก็ป.ปลารับซื้อป.ปลาบอกแล้วสภาพสวยนี่ก็อีกราคาหนึ่งนะถ้าผ่านการใช้งานก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะ หากหลายคนหลายท่านไปดูคลิปวิดีโอที่อื่นเราจะบอกว่าเหรียญราคาหลักพันหลักหมื่นไม่มีนะฮะถ้าหลักพันหลักหมื่นเจ้าของท่านเนี่ยได้เงินจากป.ปลาเยอะเลยเนาะเราพูดกันสั้นๆนะเราพูดกันสั้นๆ พูดถึงว่า เป็นเหรียญปกติธรรมดานะท่านผู้ชมเป็นเหรียญปกติธรรมดาสตางค์รูยังไม่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาไม่มีความพิเศษ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาให้ทางช่องเราเนาะเรามาดูเหรียญกัน อันนี้ก็เป็นเหรียญ ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน1บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525เดี๋ยวยังไงไปคุยกับแอดมินเดี๋ยวแอดมินก็ไปตรวจสอบสภาพเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะถ้าถามว่ารับซื้อไหมก็ยังได้เข้ามาปะปายแต่ว่าห่วงทางด้านสภาพผิวเหรียญท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาตั้งโอ้โหหลายปีดีดักแล้วล่ะนะก็หลายปีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวแอดมินก็ไปจัดการให้นะก็ไปคุยด้วยเนาะก็เข้าใจประปานะฮะเนาะเพราะว่าเหรียญสภาพถ้าเหรียญไหนเก่ามากๆทางเราก็จะขออนุญาตคุยกับเจ้าของเหรียญแล้วก็ขอคัดออกท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายเท่าไหร่เนี่ยอนาคตนะใครถือเหรียญสภาพเก่าๆไว้เนี่ยป.ปลาบอกเลยนะอันนี้ป.ปลาบอก FC ช่องของป.ปลาเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยนะยิ่งนานวันท่านอย่าไปหาเหมาเหรียญเก่ามานะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เก็บไว้เองนะเพราะว่า นักสะสมเนี่ยเขาตามหาเหรียญได้ทั่วถ้าช่องป.ปลาก็มีช่องนั้นก็มีช่องนี้ก็มีนึกออกไหมเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ย เหรียญที่ผลิตมากใน3รูปแบบสามเหรียญเนี่ย1บาทเนี่ยป.ปลาแนะนำว่า สภาพเหรียญเก่าๆอย่าไปจับมาดองเก็บไว้นะฮะเพราะว่านานไปปอปาเกรงว่าถ้าสภาพเก่าจริงๆเนี่ยทางช่องเขา จะไม่ค่อยรับซื้อ เดี๋ยวเหรียญจะมาตกค้างที่ท่านนะปอปาบอกไว้ก่อนเนาะถ้าใครไปจับเหรียญมาจำหน่ายขายต่อเอาประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่เอาแค่คร่าวๆก็พอ เพราะนักสะสมปัจจุบันเนี่ยเขาเจอเหรียญในกอในขอมากมายไก่กองเทออกมาขายเนี่ย คนที่มาซื้อเหรียญนักสะสมที่มาซื้อเหรียญต่อจากช่องของปอปาเขาก็จะจับแต่เหรียญใหม่ๆนึกออกไหมฮะ โอเคเนาะเข้าใจปอปาเนาะ อันนี้เป็นเหรียญ5บาทคุดตรงท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2525 ก็นี่แหละนะเหรียญสภาพผ่านการใช้งานด้วยอะไรด้วยโอเควันนี้นักสะสมท่านนี้ส่งเหรียญมาให้ก็ถือว่าหลายรายการเลยอันนี้เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึก อ่ะ1บาทที่ระลึกวาระต่างๆรู้สึกว่าจะเป็น เป็นเหรียญที่เป็นวาระย่อยๆนะวาระย่อยๆอ่ะใครที่มีฮะสามารถติดต่อส่งมา1บาทที่2บาทที่ประมาณเนี่ยอันนี้ก็เป็นวาระย่อยๆ2บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะอ่ะหลายรายการปอปาให้ดูแบบนี้เลยเนาะเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะหากปอปาบรรยายไม่ทันนะใครมีแบบนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาก่อนนะยกเว้นตรงนี้นะฮะใครมีแบบนี้นะยกเว้นแค่เหรียญ25 สตางค์นะอันนี้ต้องคุยกับแอดมินก่อนนะว่าเขาจะช่วยรับได้ไหมแต่ละครั้งอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะ เมื่อก่อนก็เป็นเหรียญเด็ด เหรียญเด็ดเลยแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเจ้าฟ้านักวิจัยบ้างอะไรบ้างนะทรงนำชนบทวัฒนาเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็เป็นเหรียญปัจจุบันนี้ก็ยังซื้อขายสูงกว่าวาระย่อยๆอยู่เพราะเขาได้เป็นเหรียญตัวติดพระรองท่านผู้ชมฮะนะอันนี้เป็นครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑ ครุฑเฉียงครุฑเฉียงเหรียญครุฑเฉียงอันนี้ก็เป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกนะท่านผู้ชมฮะนะ5บาทที่ระลึกสังเกตดูให้ดีนะฮะเหรียญเนี่ยถ้าใครที่มีนะ5บาทที่ได้มา2เหรียญนะเนี่ยด้านหลัง5บาทที่ระลึกแต่ด้านหน้าเป็นสยามมินนะอ่ะโอเคเนาะอย่างนั้นราคาสูงนะลองไปสังเกตดูให้ดีสังเกตดูให้ดีอันนี้ก็เป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกโอเคท่านผู้ชมฮะเนาะ อันนี้เป็น1บาทที่ระลึกฮะอยู่ในชุดนี้แหละเนี่ยอยู่ในชุดนี้แต่อันนี้เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกว่านะราคาสูงกว่าต่อมาก็อะไรเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ มีทั้ง10บาทที่ระลึกวาระย่อยๆแล้วก็มีเหรียญ5บาทที่ระลึกนะใครที่มีนะฮะท่านผู้ชมฮะพูดถึงเหรียญ10เหรียญที่ลึกตัวเนี้ยนะก็สามารถ ส่งรูปมาตรวจสอบพูดคุยกับแอดมินได้นะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นเหรียญ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญของราชครบ25ปีใช่ไหมเหรียญนี้อ่ะโอเคไหมฮะใครที่มีก็สามารถติดต่อมานะฮะนะราคาก็ ยังไม่สูงท่านผู้ชมฮะยิ่งปัจจุบันนี้เหรียญเขาเผยโฉมมาเยอะปัจจุบันเนี่ยเหรียญเนี่ยจะไม่ค่อยมีราคาสูงอันนี้เป็นเหรียญ1บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกสภาพผ่านการใช้งานนะสภาพผ่านการใช้งานอ้าวใครมีก็ติดต่อมานะฮะเนาะก็เราก็ซื้อขายกันตามสภาพอีกอย่างหนึ่งราคาจะลงราคาจะร่วงก็ขึ้นอยู่กับว่า ตามท้องตลาดอีกครั้งหนึ่งปอปาก็ไม่อาจที่จะรั้งราคาได้นะแต่ปอปาก็จะพยายามทำให้ราคาสูงไว้แต่บางครั้งปอปาก็แย่เหมือนกันท่านผู้ชมฮะแต่ก็ได้ดีตรงหนึ่งว่าปอปารับซื้อเหรียญค่อนข้างจะราคาชัดเจนเนี่ยนักสะสมเขาก็จะทยอยส่งมาให้นะทยอยส่งมาให้หากราคาถูกนักเนี่ยปอปาก็เห็นใจ FC นะเห็นใจ FC แต่ว่าถ้าหากปอปาล้างไม่ไหวก็คือล้างไม่ไหวนะฮะเนาะเพราะว่าเรามาอยู่ในชุมชนตลาดเหรียญท่านผู้ชมก็ต้องทำตามราคาของเหรียญไปโอเคนี้เป็นเหรียญเนี่ยกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะปื๊ดเป็นเนื้อทองแดงเนาะอ่ะเราวางไว้ ที่เหลือก็จะเป็นท่านผู้ชมสตางค์รูนะสตางค์รูเราได้สตางค์รูกันมาด้วยก็เหรียญจุดนี้สำหรับ25สตางค์เนี่ยใครดูตรงนี้ปะปาหยิบก่อนที่จบรายการฮะ25สตางค์ปีพ.ศ. 2500นะ ปะปาบอกนะว่าแอดมินที่เขารับเนี่ยเขารับช่วยกันมานะเจ้าของเหรียญเขารู้เขาคุยกับแอดมินเพราะเขามีเหรียญอย่างนี้ช่วยไงเขามีเหรียญที่ทางช่องของปะปาพอจะนำไปเสี่ยงแบ่งปันให้นักสะสมได้นึกออกไหมฮะ ไม่ใช่ว่ามีเหรียญอย่างเห็นปะปารับซื้อเอาเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ส่งแบบนี้มาอย่างเดียว พอแอดมินไม่รับไม่อ่านก็บอกว่า ไม่ได้รับซื้อจริงหรอกช่องของปะปานะหลอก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 อะไรท่านผู้ชมฮะในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างอันนี้ปะปาพูดภาพรวมให้ฟังนะฮะคือเหรียญ25สตางค์ปี500กับ50สตางค์ปี500เนี่ยถ้าท่านส่งมาอย่างเดียวเลยเนี่ยแอดมินเขาไม่รับ นึกออกไหมฮะ เนี่ยขนาดนักสะสมท่านนี้ท่านเดียวเนี่ยเขายังมีระดับนี้ปะปาเคยบอกแล้วจำนวนการผลิตเขาประมาณสัก600ล้านเหรียญหรือ400ล้านเหรียญนี่แหละนะถ้าไม่ผลิตมากจริงนะนักสะสมท่านนี้ท่านเดียวเขาไม่ถือปะปากองไว้รู้สึกจะเป็นกระมังเลยท่านผู้ชมฮะที่นักสะสมเขาส่งติดมาแบบเนี้ยที่ปะปาก็ไม่รู้จะไปแบ่งปันให้ใครนะเพราะใครก็มีใครก็มีฉะนั้นก็ต้องติดตามด้วยแล้วก็ดูว่าเห็นเหรียญกองหน้า EP หน้าวิดีโอแบบเนี้ยนะก็ดูปะปาพูดให้จบก่อนนะจะเห็นแค่นี้ปุ๊บแล้วก็คุณจะหันไปทำอย่างอื่นต่อมีอย่างอื่นแล้วบอกตัวเองว่าปะปารับซื้อนี่ว่าปะปารับซื้อเนาะเดี๋ยวว่างเว้นจากจัดการงานเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันส่งรูปไปทางไลน์พอส่งมาปุ๊บคุณไม่ได้ดูคลิปให้จบไงนะก็เหมือนว่าแอดมินไม่รับซื้อก็ช่องปะปาก็เสียหายไปอีก เนาะก็ดูคลิปให้จบฮะดูคลิปให้จบอ่ะปะปาฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้ที่อุตส่าห์ส่งเหรียญให้ช่องของปะปาใครที่มีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันนะเหรียญบางเหรียญมีราคาซื้อขายเหรียญบางเหรียญไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ก็เดี๋ยว3เหรียญเนี่ยเดี๋ยวปะปาจะมาทำรายการมีหลายๆเหรียญที่ปะปาจะมาทำรายการให้ดูนะสำหรับเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายแล้วเวลา FC ส่งมาอย่างละเหรียญเดี๋ยวปะปาทำให้ดูปะปาจะหยิบมาทำแบบธรรมดานะส่งมาอย่างละเหรียญ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวปะปาทำรายละเอียดให้ดูเนาะอ่ะโอเคอ่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครมีเหรียญอยากขายฮะติดต่อเข้ามาเราขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้แล้วสำหรับบรรดาชาวคอมเมนต์ที่ถามปะปาว่าจะติดต่อยังไง ติดต่อขายเหรียญยังไงติดต่อซื้อเหรียญยังไงท่านผู้ชมฮะนะเราดูที่ไลน์ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะไลน์ตรงนี้ โอเคไหมฮะเรามีไลน์ไว้ให้ติดต่อเพิ่มเพื่อนนะแอดไลน์พูดคุยกับแอดมินสำหรับนักสะสมหรือว่าแฟนๆรายการที่อยู่ในคอมเมนต์เพราะมีหลายคนหลายท่านถามติดต่อได้ยังไงอยากมีเหรียญนั้นเหรียญนี้อยากขายอะไรประมาณเนี้ยนะก็ นั่นแหละท่านผู้ชมเพิ่มแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะ นั่นแหละแน่นอนเลยจะซื้อจะขายเหรียญแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะถ้าเราไม่มีไลน์ให้ก็เท่ากับว่าเราไม่ประกาศ เราไปทำเอายอดวิวนะแต่ปอปามีไลน์ไว้ให้ มีไลน์ไว้ให้ แต่ว่าเหรียญก็ต้องดูด้วยนะฮะอย่าไปดูที่อื่นแล้วมาถามช่องของปอปาบางทีส่งรูปมาเหรียญเดียวเหรียญ5 บาทอย่างเงี้ยปีพ.ศ. 2532อย่างเงี้ยนะเหรียญนั้นเดี๋ยวปอปาเอามาทำให้ดูเดี๋ยวปอปาจะทำจากนี้ไปปอปาจะทำคลิปให้ถี่ขึ้นนะ จะทำคลิปให้ถี่ขึ้นเพราะว่าโอ้โหแอดมินเขารับงานแบบหูแบบยังไงท่านผู้ชมอะรับแล้วก็ต้องเครียด เพราะว่าเหรียญที่ส่งมานั้นน่าจะไปดูที่อื่นมา นะบางช่องเขาไม่ได้รับซื้อนะเขาบอกว่าช่องโน้นช่องนี้มีแหล่งรับซื้อเหรียญที่ผมนำเสนออยู่เท่านั้นเท่านี้มาท้ายที่สุดก็มาตกช่องของปอปาด้วยตอนนี้เจ้าของช่องที่รับซื้อจริงขายจริงที่มีไลน์ติดต่อให้และซื้อจริงนี่ก็จะลำบากนิดนึงก็เลยต้องมาพูดแก้กันแบบนี้ที่จริงก็ไม่อยากจะก้าวก่ายไปถึงไหนต่อถึงไหนท่านผู้ชมอะนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆคุยกันคลิปหน้าพบเจอกันสวัสดีครับ